สวัสดีครับพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะครับเป็นอย่างไรบ้างครับเมื่อวานครับ มีใครโชคดีกันบ้างครับ ก็ยินดีและดีใจด้วยนะครับที่ เพื่อนๆหรือว่าพี่น้องได้ถูกรางวัลกันนะครับหรือว่าเป็นผู้โชคดีนะครับก็ ขอแสดงความ ยินดีและดีใจด้วยนะครับเมื่อวานก็พอดีก็ ที่ผมสรุปไว้ให้ก็หลุดไปนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับ ต้องขอโทษขออภัยไปนะครับ ตัวเลขก็ไม่แน่ไม่นอนนะครับเราคาดหวังว่าตัวเลข ชุดนี้จะมา ตัวนี้จะมา แต่ในที่สุดก็ตามสูตรของเราก็ไม่ตรงกับกองสลากที่เขาออกมานะครับ อื่นใดก็ต้องขอโทษขออภัยกันอีกรอบหนึ่งนะครับ สูตรทุกสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับ พี่น้องสูตรทุกสูตรก็มีเข้ามีหลุดได้นะครับ ก็มาแก้ตัวกันใหม่นะครับว่าสูตรนี้จะเดินหน้าต่อกันอีกหรือเปล่านะครับสูตรเด่น10ล่างนี้นะครับว่าจะเดินหน้าต่อหรือเปล่านะครับ มาลุ้นกันต่อครับสูตรนี้ครับ มาลุ้นกันต่อครับสูตรนี้ครับสูตรใหม่ เด่น10ล่างครับงวดที่ผ่านมาเขาก็พลาดไปนะครับได้8ตัวเดียวพอดีก็ผลลัพธ์ก็ออกอยู่ที่32นะครับก็หลุดไปนะครับเดี๋ยวให้เขาแก้ตัวอีกงวดหนึ่งนะครับว่างวดนี้เขาจะเดินหน้าต่อหรือเปล่านะครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็เขาเริ่มเข้ามาตั้งแต่ ผลลัพธ์ออกอยู่ที่23นะครับ ก็เดินเข้ามา อย่างต่อเนื่อง4งวดนะครับแล้วงวดที่5นี้ก็หลุดไปนะครับก็ต้องขอโทษกันนะครับก็มาตามกันต่อครับสูตรนี้นะครับผมก็จะเอามาให้ลุ้นมาให้ชมเอามาให้เป็นแนวทางกันต่อนะครับ สูตรใหม่เด่น10ล่างนี้นะครับว่า งวดที่6เขาจะกลับมาเดินต่อหรือเปล่านะครับ มาลุ้นกันก่อนครับ ลุ้นกันต่อครับ ดูสถิติเขาก่อนนะครับ งวดแรกก็ได้2ตัวเดียวผลลัพธ์ก็ออกที่23ก็ผ่านนะครับผ่านเป็นงวดที่1นะครับถัดมาก็ได้เลข5ตัวเดียวนะครับ ผลลัพธ์2ตัวก็ออกอยู่ที่51นะครับก็ผ่านเป็นงวดที่2นะครับ ถัดมาก็เป็นงวดที่3นะครับได้5ตัวเดียวผลก็ออกอยู่ที่50ก็ผ่านนะครับเป็นงวดที่3ครับ และถัดมาได้เลข5เหมือนกันนะครับเลข5 3งวดเลยนะครับ5 3งวด ก็มา3งวดนั่นแหละครับเห็นไหมครับ ผลลัพธ์ก็ออกอยู่ที่54เลข5ก็มาติดอยู่ที่หลัก10ก็ผ่านเป็นงวดที่4แล้วที่ผ่านมานี้นะครับที่ผ่านมานี้ได้เลข8ตัวเดียวนะครับท่านผู้ชม ได้เลข8ตัวเดียวผลลัพธ์ก็ออกอะไรนะครับ ออกอยู่ที่32ใช่ไหมครับ ออกอยู่ที่32นะครับ ก็หลุดไปอีกนะครับ ก็สูตรทุกสูตรผมก็ พูดแล้วนะครับว่ามันมีเข้ามีหลุดนะครับ สูตรนะครับ บางงวดบางทีเขาเดินเขาก็เดินอย่างต่อเนื่องเหมือนกันนะครับ บางทีแต่ละสูตรเขาก็สะดุดเขาก็กลับเข้ามาใหม่นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ถือว่าหลุดไปนะครับ วันที่ผ่านมาได้8ตัวเดียว ครับ ก็หลุดไปนะครับ ก็จะมาให้เป็นแนวทางกันต่อนะครับ สูตรนี้นะครับ ว่าจะ ได้ตัวไหนกันนะครับ งวดนี้นะครับ <coughs> ว่า จะได้ตัวไหนกันนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมหา <coughs> หมึกอีกสักหน่อยครับว่า มาลุ้นกันต่อเลยครับว่า งวดนี้จะได้ตัวไหนกันนะครับ ว่างวดนี้จะได้ตัวไหนกัน ได้เด่นตัวไหนกันนะครับ ผมจะใช้ตำแหน่งไหนมาคิดคำนวณให้นะครับ <coughs> งวดที่ผ่านมาก็ออกอะไรนะครับ ออก นี้ใช่ไหมครับ วันที่1ก็7 5 7 5 6 3นะครับ แล้วก็ผลลัพธ์2ตัวล่างรัฐบาลก็ออกอยู่ที่32ใช่ไหมครับ3ตัวหน้าครั้งที่1ก็5 9 5นะครับ ครั้งที่2ก็9 2 7นะครับ ครั้งที่3ก็4 5 7 ครั้งที่4ก็309นะครับ น่าจะ เป็นตัวนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ ตัวเลขออกเมื่อวานนะครับ พอดีก็ได้เลข8ตัวเดียวก็หลุดไปนะครับ ผลก็ออกอยู่ที่32ใช่ไหมครับ มา ลุ้นกันต่อเลยครับว่าผมจะใช้ตำแหน่งไหนมาคิดคำนวณให้ก่อนอื่นก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนเนื้อหาวิดีโอนี้เป็นการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ มา ลุ้นกันเลยครับ เพื่อจะไม่เสียเวลา ไม่อยากให้คลิปยาวๆนะครับ มาลุ้นเลยครับว่าผมใช้ตำแหน่งไหนมาคิดคำนวณให้ นะครับ ใช้ตำแหน่งนี้เลยนะครับ งวดที่ผ่านมาก็หลุดกันไปนะครับ หลุดแล้วก็หลุดไปนะครับ ผมก็จะมาให้เป็นแนวทางกันต่อนะครับ งวดนี้นะครับ ผลออก32ใช่ไหมครับ หลุดนะครับ8ตัวนี้นะครับ หลุดไป <coughs> มา ผมก็จะใช้ตำแหน่งนี้นะครับ สูตรนี้นะครับ ก็3ตัวนี้นะครับ3ตัว รางวัลที่1ก็คือ563นะครับ5 6แล้วก็3แล้วก็3ตัวนี้นะครับ หน้าครั้งที่2ก็คือตัวนี้นะครับ3ตัวหน้าครั้งที่2ครั้งที่1ครั้งที่2ก็ใช้ตัวนี้นะครับ9 2 7นะครับ9 7ได้แล้วจะได้ตัวไหนกันนะครับ ว่าจะได้ตัวไหนกันงวดนี้นะครับ งวดนี้ก็จะออกวันที่1นะครับ1 เมษายนนะครับ ทำงวดนี้ก็จะไปออกงวดวันที่1 เมษายนเลยนะครับ บวก2คงที่ทุกครั้งนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็บวกกัน2ครั้ง3บวก3ก็จะได้6นะครับ อันนี้บวกกัน2ครั้งก็2 7 14ก็ใช้เลข4มานะครับ มาบวกพร้อมกันเลยครับ5บวก6ก็ได้11นะครับ11บวก4 11บวก4ก็จะได้15นะครับ15 15บวก2ก็จะได้17นะครับ ผม เดี๋ยวผมดูนี่อีกทีนะครับว่าใช่หรือเปล่านะครับ ว่าจะใช่หรือเปล่านะครับ โอเคใช่แล้วนะครับผมนึกว่าผมเอาตัวเลขมาผิดนะครับโอเค927หน้าครั้งที่2โอเค เดี๋ยวผมทวนให้อีกรอบหนึ่งนะครับ ว่าจะได้ตัวไหนกันงวดนี้นะครับ อันนี้บวกกัน2ครั้งนะครับเลข3นี้นะครับเป็นหลักหน่วยบนนะครับบวกกัน ก็ได้เลข6นะครับ อันนี้ก็หลักหน่วยหน้าครั้งที่2ก็บวกกัน2ครั้งนะครับ2 7 14ก็ใช้เลข4มานะครับมาบวกนะครับ5บวก6ได้11 11บวก4ก็ได้15 15บวก2ก็ได้17ก็ลงท้ายหลักหน่วยก็คือเลข7ก็ได้เลข7ตัวเดียวนะครับงวดนี้นะครับ ได้เลข7ตัวเดียวนะครับ ได้7ตัวเดียวผมก็จะมาวางไว้ตรงนี้ให้นะครับ7นะครับ ท่านไหนชอบก็ลองไปลุ้นดูนะครับ ลองไปติดดูนะครับ7ตัวเดียวนะครับงวดนี้นะครับ เป็นหลัก10นะครับ งวดที่ผ่านมาเขาก็พลาดไปนะครับได้8ตัวเดียวผลก็ออกที่32ครับก็พลาดไปนะครับงวดนี้ก็ได้เลข7นะครับว่าจะมีโอกาสเดินหน้าต่อหรือเปล่านะครับ สูตรใหม่นะครับ เด่น10ล่างนะครับ ท่านไหนชื่นชอบก็ลองไปติดดูนะครับ ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านกันไปนะครับ ก็ ท่านไหนชื่นชอบวิธีคิดวิธีคำนวณก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับท่านผู้ชม กดไลค์กดแชร์นะครับท่านไหนที่ได้เข้ามาติดตามใหม่ยังไม่ได้กดติดตามให้ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้มีคลิปใหม่ๆออกมาก็จะได้แจ้งเตือนไปหากันนะครับ ท่านไหนกดติดตามก็ขอบคุณ เป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้กดติดตามไว้ให้นะครับ ท่านไหนได้กด แชร์ออกไปให้เพื่อนๆหรือว่าพี่น้องท่านอื่นได้ชมได้เห็นก็ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ก็ คลิปนี้ก็น่าจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับเลข7นี้ครับจะมาหรือไม่มาก็อยู่ที่การตัดสินใจของพี่น้องทุกๆท่านนะครับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับคลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะครับ